สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตลอดจนพี่น้องที่ กำลังชม YouTube อยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับกระผมในช่อง YouTube เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ มาวิเคราะห์เลขเด่นสุดประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนปี ห้าเก้า นะครับ งวดนี้นะครับมาวิเคราะห์ให้ชมกันเป็นงวดแรกนะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะครับว่า ผลงานนะครับในการวิเคราะห์ใน ครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับ ผมจะนำเลขเด่นนะครับจาก สิบ สูตรนะครับ มาตัดแต้มชนนะครับ แล้วก็สรุป นะครับว่าเลขเด่นสุดนะครับ อันดับต้นๆ อันดับแรกๆ นั้นจะมีเลขตัวไหนบ้างนะครับ เอาละครับมา ดูสูตรเด่นนะครับ สูตรที่หนึ่งกันนะครับ ทั้งหมด สิบ สูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งตัวเลขเด่นนะครับ เจ็ดศูนย์สามนะครับ สูตรที่สอง แปดเจ็ด สองนะครับ สูตรที่สาม หนึ่ง สี่เจ็ดนะครับ เด่นสูตรที่สี่ สาม ศูนย์ เจ็ดนะครับ สูตรห้า จะมีสี่ตัวนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรหก ศูนย์ สอง สี่ หก สูตรที่เจ็ดนะครับ หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สูตรที่แปด สอง ห้า แปด หนึ่ง สูตรที่เก้านะครับ สอง ห้า แปด หนึ่ง ตัวเลขซ้ำกันนะครับ ก็สามสูตรตัวเลขมันออกมาเหมือนกันนะครับ สูตรที่สิบ เหมือนกันอีกแล้วนะครับ สอง ห้า แปด หนึ่ง อ่างวดนี้ตัวเลขจะเหมือนกันอยู่ แปด เก้า สิบ สามสูตรชนกันนะครับแล้วก็ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สี่ อ่านี่ก็ตัวเลขออกมาเหมือนกันนะครับมีศูนย์มีสามมีเจ็ด หนึ่งกับสี่แล้วก็แปด เก้า สิบ อ่าสิบสูตรนะครับแน่นอนนะครับว่าถ้าเรามองแบบนี้นะครับ ตัวเลข ตัวเลขนะครับครบสิบตัวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น เราจะมาตัดแต้มชนกันนะครับตัดแต้มชนนะครับ เลขหนึ่ง เลขสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์ เมื่อตัวเลขมันครบ สิบตัวแน่นอนนะครับเพราะว่ามันหลายสูตรนะครับอ่าเราก็จะมาตัดแต้มชนนะครับ ตัวเลขตัวไหนที่มีแต้มชนกันมากที่สุดนะครับจากสิบสูตรนะครับ โอเค มาเริ่มจากเลขหนึ่งก่อนนะครับ เริ่มจากเลขหนึ่ง แล้วก็ไปดูเลขหนึ่งนะครับในสิบสูตรว่าเลขหนึ่งติดมากี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวแล้วก็มาเลขหนึ่ง ชนกันหกสูตรนะครับ ไปเลขสองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สองก็มาหก นะครับ ไปเลขสามนะครับหนึ่ง สอง สาม เลขสาม มาสามสูตรนะครับเลขสี่ หนึ่ง สอง เลขสี่มีสองนะครับ เลขห้านะครับ เลขห้าก็มาสามสูตรท้ายนะครับ สาม ไปเลขหกนะครับ หกมาแค่สองสูตรนะครับก็คือหกกับเจ็ดนะครับ ต่อไปเลขเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขเจ็ดมาสี่สูตรนะครับชนกันที่สี่สูตร เลขแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดก็สี่นะครับ เลขเก้า เก้า อ่าเก้ามีเด่นแค่สูตรเดียวนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์มีห้า อ่า ครบสิบตัวนะครับเอ้ยศูนย์มีห้า อ่าขออภัยด้วยนะครับอ่าศูนย์มีห้า ศูนย์มีห้า ทีนี้เราก็มาดูว่าอ่าเลขตัวไหนนะครับ ที่มาหลายสูตรนะครับชนกันหลายสูตรนะครับ ที่เยอะที่สุดนะครับที่มองเห็นในตอนนี้ก็คือเลขหนึ่งกับเลขสองนะครับอ่าเพราะฉะนั้น เด่นสุดนะครับ เด่นสุดอันดับแรกนะครับก็ก็คือหนึ่งกับสองนะครับ อ่าผมวางหนึ่งกับสองไว้แบบนี้นะครับเพราะว่าเด่นที่สุดนะครับ ที่หกนะครับ ต่อไปนะครับ ถัดจากหกลงมานะครับก็คือห้า ชนกันที่ห้าสูตร นะครับ เลขศูนย์นะครับ ชนกันที่ห้าสูตรนะครับลำดับถัดมาก็จะเป็นเลขห้านะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นสี่ ชนกันที่สี่สูตรนะครับก็จะเป็นเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปดอ่า สามอันดับแรกนะครับก็จะเป็นห้าตัวนี้นะครับ เด่นสุดนะครับชนกันหลายสูตรที่สุดก็จะเป็นหนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งกับสองนะครับก็จับตาดูกันแล้วกันนะครับว่าอ่ะหนึ่งกับสองนะครับ จะมาไหมนะครับสลับอ่า ชนกันหลายสูตรที่สุดนะครับรองลงมาก็จะเป็นห้านั่นเองนะครับ อ่านี่ก็คือเด่นสามอันดับแรกนะครับห้าตัวเลขนะครับ ก็ อ่าลองดูก็แล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด แปดนะครับ อ่าถ้าใครชอบแบบเด่นที่สุดอันดับแรกเลยนะครับก็คือหนึ่งกับสองก็ลองนะครับ กลับไปดูนะครับคลิปย้อนหลังนะครับสำหรับอ่าหวยชุดที่ผมได้ลงให้ได้ชมกันนะครับ ก็มี สามถึงสี่ สูตรด้วยกันนะครับอ่า ก็มีกันหลายสูตรนะครับก็ลงให้ชมหลายสูตรนะครับใครเคยตามสูตรไหนอ่าชอบสูตรไหนสูตรไหนเข้าบ่อยที่สุดก็ลองนำตัวเลขนี้นะครับไปตัดตัวเลขกันดูนะครับว่ามันอยู่ในชุด เลขสองตัวหรือเปล่านะครับก็ลองตัดตัวเลขกันดูนะครับ มันจะทำให้เหลือตัวเลขน้อยลงนั่นเองนะครับอ่า ส่วนลำดับถัดมานะครับอ่าเป็นเด่นนะครับ เด่นน้อยที่สุดนะครับก็คือ สามกับห้านะครับอ่า สามกับห้า กันไว้เลยนะครับ อ่าชนกันที่สามสูตรนะครับแล้วก็เป็นสี่กับหก อ่า แล้วก็จะเป็นเก้านะครับ อ่า ตัวนี้เด่นสุดนะครับอ่าเด่นสุด เด่นสุดนะครับในกรอบอ่า ตัวล่างนี่ก็จะเป็นอ่าชนกันน้อยที่สุดนะครับอ่า มันก็ ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับอ่าบางตัวนะครับ มาแค่สูตรเดียวอย่างเก้าตัวนี้นะครับมาแค่สูตรเดียวก็อาจจะ แหลม ขึ้นมาออกก็ได้นะครับอ่าอันนี้มันก็เป็นแค่การวิเคราะห์นะครับตามสูตรนะครับในความเป็นไปได้นะครับความน่าจะเป็นให้ได้ชมกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการวิเคราะห์ตัวเลขที่อยู่ฝั่งขวามือที่ท่านเห็นนะครับ อ่ามันเป็นการวิเคราะห์นะครับ ตามแต้ม อ่าตามแต้มที่มันเป็นอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมสูตรหนึ่งถึงสูตรสิบนะครับอย่าลืมสูตรหนึ่งถึงสูตรสิบนะครับ ตัวเลขนะครับในแต่ละสูตรที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ก็อย่าลืมดูฝั่งนี้ด้วยนะครับอ่าดูฝั่งนี้แล้วก็จับตาฝั่งนี้นะครับอย่าลืมแคปหน้าจอฝั่งนี้นะครับเอาไว้ชมด้วยนะครับอ่าหลังหวยออกนะครับให้ท่านมาดูนะครับ สูตรเด่นทั้งสิบสูตรนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยผมจะยึดเป็นเกณฑ์ยึดเป็นหลักนะครับมาวิเคราะห์นะครับซึ่งตัวนี้ให้ยึดเป็นหลักตัวนี้ให้ยึดเป็นรองนะครับอ่า โอเคนะครับ เมื่อท่านแคปหน้าจอไว้นะครับหลังหวยออกปุ๊บให้ท่านมาดูเลยครับ สูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับสเต็ปของสูตรผมจะลงนะครับตามสูตร ตัวเลขเด่นตามสูตรแบบนี้ทั้งหมดนะครับโดยตัวเลขสูตรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ผมจะล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นหากตัวเลขในสูตรนี้ สิบสูตรนี้นะครับ สูตรไหนเข้าอ่าสูตรไหนเข้าดีสูตรไหนเข้าบ่อย ก็ท่านก็ลอง ติดตามฝั่งนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสักนิดนึงนะครับอ่า เด่นตัวหลักกับเด่นตัวรองที่เราวิเคราะห์นะครับก็ลองจับตากันดูกันแล้วกันนะครับ สำหรับวิเคราะห์นะครับเลขเด่นสุดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับปีห้าเก้านั่นเองนะครับ เอาละครับงวดนี้ก็มาวิเคราะห์ให้ได้ชมกันนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนจบนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านจะติดตามจนจบนะครับเพราะว่าอ่ะมันจะมีอะไรที่ แข็งอยู่นะครับเล็กๆน้อยๆให้ท่านได้ติดตามนะครับได้ใส่ใจสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆไลค์ด้วยนะครับทุกๆกำลังแรงใจนะครับก็ เป็นงวดแรกนะครับที่วิเคราะห์นะครับก็ ลองแคปหน้าจอลองติดตามผลงานกันดูนะครับ ยังไม่ต้องปักใจเชื่อก็ได้นะครับหลังหวยออกปุ๊บท่านค่อยกลับ อ่ะมาดูนะครับตัวเลขที่ผมได้วิเคราะห์ไว้แล้วก็เลขเด่นทั้งสิบสูตรนะครับที่ผมได้ลงไว้นะครับว่าอ้าวตัวไหนนะครับ มันเข้ากันบ้างมันออกกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับนะครับ มาวิเคราะห์กันอีกทีนึงนะครับ หลังหวยออกในงวดต่อๆไปนะครับสำหรับ วิเคราะห์เลขเด่นสุดนะครับ ผมนำมาลงให้ได้ชมกันอีกแน่นอนนะครับสำหรับพี่น้องสมาชิกที่ติดตามกันอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องกราบลาไปก่อนนะครับโชคดีทุกๆท่านนะครับอ่า แล้วพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ